วันนี้นะคะจะมา สอนวิธีการดูแลต้นเคลแบบง่ายๆสไตล์คนเมืองนะคะ คนเมืองจริงๆเพราะว่าอยู่ริมระเบียงเลย เดี๋ยวเราจะตัดใบกันนะคะ เราใช้มีดตัดกัน อืม เริ่มตัดที่ใบล่าง จะเห็นว่ามีทั้งกระถางใหญ่ จะได้ใบใหญ่ ส่วนกระถางเล็ก ก็จะออกมาเป็นใบเล็กๆนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกระถางกันด้วยวันนี้ นี่ค่ะ เรากำลังจะเปลี่ยนกระถางให้น้องเคลของเรานะคะ น้องเคลอายุประมาณ สองเดือนละ ลืมเปลี่ยนกระถางให้ <laughs> วันนี้ได้เลิกก็เลยมาเปลี่ยนซะหน่อยค่ะ สังเกตว่าสถานที่ที่เราปลูกนะคะ ก็คือริมระเบียงค่ะ ระเบียงเล็กๆแบบนี้ก็ยังปลูกได้นะคะ ปลูกผักทานเอง นี่ตอนนี้เราก็เพิ่งใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือน นี่กำลัง เดี๋ยวจะพรวนดินให้เขาค่ะ อ่ะ ทางนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวก็จะเอาน้องเคลลงกระถางใหญ่นะคะ ส่วนถุงอันนี้ก็คือถุงแซนดี้ มันจะช่วยให้แบบอากาศเข้าออกตรงข้างล่างง่ายอะค่ะ ทำให้ต้นไม้ของเรารากไม่เน่านะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะใส่ดินให้เต็มๆ อันนี้คือ หลังจากใส่ดินแล้วเราก็จะมาพรวนดินนะคะ ใช้อะไรพรวน ตะเกียบ <laughs> อุปกรณ์ทำกินที่ง่ายที่สุดค่ะ จะเห็นว่าด้านหลังก็จะมีลองปลูก ต้น สวิชชาร์ด ต้นผักเลดโอ๊กกรีนโอ๊กไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นต้น ที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้ ที่สี่ที่ห้ามั้งคะ ทดลองปลูกไปเรื่อยๆ นี่ อันนี้ก็พรวนอยู่นะคะ อันนี้ใส่อะไรคะ
มูลไส้เดือนครับ
อ่า มูลไส้เดือนนะคะ แล้วก็พรวนดินไปด้วย หลังจากที่เรา ใส่มูลไส้เดือนเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมารดน้ำต้นไม้ทั้งหมดนะคะ หลังจากที่เราทำการดูแล ส่วนอันนี้คือผักของเราค่ะ นี่เป็นไง อันนี้คือเราตัดก่อนที่เราจะมา ใส่ปุ๋ยพรวนดินเปลี่ยนกระถางเนี่ยนะคะ ซึ่งก็จะได้ ใบใหญ่ พอสมควรเลยสำหรับต้นใหญ่ นี่ ต้นที่อยู่ในกระถางใหญ่นะคะ ส่วนต้นที่อยู่ในกระถางเล็ก ก็จะได้ใบจิ๋วลงมาหน่อยนะคะ เดี๋ยวนะ ขอดูใบก่อน ใบมันก็จะได้เล็กๆ ไม่ใหญ่มาก ดังนั้นต้นเคลเนี่ยเราควรจะให้เขาอยู่ในกระถางใหญ่จะดีกว่านะคะ เพราะถ้ากระถางเล็กประมาณนี้ค่ะ มันจะทำให้ใบเล็ก แต่ถ้าเกิดว่าพอเราย้ายมาอยู่ที่กระถางใหญ่นะคะ ใบเขาจะใหญ่โตแข็งแรงสวยงามมาก แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือ อย่าลืม ให้ปุ๋ยทุกๆอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ ถ้าเกิดเราไม่มีเวลาก็สักสองอาทิตย์ก็ได้นะคะ ครั้งหนึ่ง นะคะ ให้ปุ๋ยพรวนดิน ต้นเคลเนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะคะ เวลาเราเอาไปทำอาหารเนี่ยทำได้เยอะมาก แต่ว่าถ้าเคลใบหยิกเนี่ยเราก็จะเอาไปทำเป็นสลัดซะมากกว่า ไปจิ้มน้ำสลัดกินแล้วก็ส่วนมากเขาก็จะเอาไปปั่นเป็นน้ำสมูทตี้เป็นน้ำผักปั่นกันนะคะ เพื่อทานเพื่อสุขภาพค่ะ แต่ถ้าเราอ่ะมีเอาไว้เองเราก็อยากกินเมื่อไหร่ เราก็แค่มาตัดที่ริมระเบียงของเรานะคะ
ส่วนต้นที่เรา
เคยเปลี่ยนกระถางไปแล้วนะคะ เราก็จะ เพิ่มปุ๋ยโดยการใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนเนี่ยรอบๆรอบๆเขานะคะ รอบๆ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 แล้วก็พรวนดินเหมือนเดิม ค่ะ เป็นอันเสร็จการดูแลน้องเคลนะคะ นี่ส่วนอันนี้ก็สำเร็จเรียบร้อยในการเปลี่ยนกระถาง ขอบคุณผู้ช่วยมือหนึ่งของเรานะคะ <laughs> โอเคค่ะ แค่นี้นะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.